Ah, oké.
ณ เวลานี้เที่ยง Toch 12 uur ongeveer
Ongeveer.
เราจะไปเดินป่ากัน 12 องศา
ไม่ใช่
อ่ะไปเดินอะไรอ่ะ
6 องศาพ่อ
6 องศา
<laughs>
เราจะไปเดินป่านู่น
Nee, we gaan
ที่ไหน Luxemburg
Vanนู่น Luxemburg.
ที่นี่คือ Luxemburg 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 เฮ้ยฮอน
นี่
โรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียน อ่ะ
เราจะไปทางโน้น
ไปเดินฮะ
โอ้
Wat voor loop maar niet vandaan lopen.
ขย่มไหม
Huh?
เราจะเข้าไปข้างในกัน สำรวจถ้ำกันนะจ๊ะ เอ้ยนี่คาเทียกันนกเฮียลบอ่ะ
Ja, we gaan ook zo.
ฮะ
Ja, loop maar. Je hebt licht.
Wat is het heb licht?
Hè?
เฮียลบอ่ะ
Ja.
แป๊บหนึ่งนะ ไป
Loop jij maar voor. Je hebt licht op je.
อ่ะ
Ja.
Hup. Let op je hoofd, hè? Hier. Kijk.
Nee.
Ja? Oh, let op. <laughs> Oh, gaat het?
Ja hoor.
Te klein, hè? Hangen bovenop. Nee, boven. Hier.
Ik moet er toch onderdoor, je trut.
Oké, hier.
Ja.
Zo, let op trap, hè? Hier. Goed trap gezien of niet, jij?
Ja.
Oké, we gaan een trap lopen. Hup. Hup. ไปนู่นแป๊บนึงเหนื่อยไหม
ร้อนไหม
โอ้ยพากันมา ดูกี่ขั้นบันไดอะ
นู่นน่ะ
นู่นบันไดสูงมากโหนออกแล้วจ้ะโอ้ยไปออกเฮ้ย make it เฮ้ยโอ้ ออกมาจากถ้ำแล้วก็เดินต่อณเพลานี้จะเดินเลาะดูหิน อันนี้หิน มิยุ่นนะ หินล้านปี <laughs> ใช่โต๊ะมีหินมิยุ่นมิยุ่น โต๊ะ
Wel hoor.
ฮะ ออก แล้วมันชอบหิน ชอบเขา ชอบป่า แล้วก็พาเมียมาลุยป่า เดินไปหอบไป เฮ้ มันเป็นการท้าทายขามาก และเข่า มันเป็นการท้าทายขากับเข่าเรามากว่าเรายังแข็งแรงอยู่ไหม ใช่ไหมละม่อน ถ้าเราแข็งแรง มันจะไม่มีปัญหา ฮึบทางขึ้นมาเป็นภูเขามาเรื่อย สำหรับ klimmer ใครที่ชอบปีนผาไต่ผา นี่จะมีเชือกไว้ให้แบบนี้ แบบมีเชือกกับไม่มีเชือก สูงมาก นี่ละม่อนพามาวัดใจ ข้อเข่า ข้อขา
Maar we klimmen met Sander, denk ik. In plaats van boulderen.
ฮะ What?
Misschien weer eens klimmen met Sander in plaats van boulderen.
Probeer, doe je best.
Hè?
Mag. ชอบไหม
Of met jou? Hè?
ชอบไหม
Ja, weet je toch.
Goed zo. อุ๊บเดินจะเข้ารูนี้นะคะละม่อนได้คานไปทำไรอ่ะ
Huh?
ทำไร โอ๊ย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 แคบแคบอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห ยืนอย่างสง่าผ่าเผยถ่ายวิดีโอเนี่ย
Kom, deze kant.
ฮะ
Hier.
ดูพาไปเถอะโอ้โห สุดยอด อุ้ย รูนี้สุดยอด โอ้ ชอบ ว้าว Mooi อะ Mooi weggetjes. Zo. แล้วเราก็ออกมา
Montrok-passage, grap, deze kant.
แล้วมาจากรูนี้เมื่อกี้ โอเค